ครับคือเกษตรกรนะครับ ตอนนี้เนี่ยเลี้ยงปลากระชังในแม่น้ำปิงเนี่ยนะ มีปัญหาคือหนึ่ง ไอ้เรื่องฝนตก น้ำหลาก ปลาก็ตายนอกน้ำ สอง เวลาน้ำไม่มี มีน้ำดำจากแม่ข่าในตัวเมืองเชียงใหม่ ปลาก็ตาย นี่คือปัญหาของเกษตรกร ตอนนี้เกษตรกรนั้นน่ะ เริ่มจะไม่เลี้ยงปลากันลดลงไป มากละ นี่คือสาเหตุ ฝนตก ถ้าตก เป็นแบบพายุมาเนี่ยโอ้อันนั้นอันตรายเลยครับ ปลาตายกันเยอะ ส่วนเกษตรกรนั้นน่ะก็ช่วยเหลือตัวเอง ไม่ว่าจะเป็น ดูแลในเรื่อง เกิดว่ามีน้ำดำมา เราก็ต้อง ใช้ออกซิเจนให้ปลาเราอยู่ได้ สองเวลาน้ำหลาก ก็เหมือนกัน มันจะมีน้ำแดงนะทำให้ปลาตาย นะ เราก็มีวิธีช่วยกัน มาดูแลด้วยกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเอาปลาลงเนี่ยจะต้องหาตะข่ายคุมไว้ ถ้าไม่คุม นก ปากห่างเนี่ย หรือว่านกขวากเนี่ยนะ ก็มากิน ทำให้เกษตรกรเดือดร้อน เวลาเราจะจับปลา ปลาเนี่ยจะจับได้ ต้องใช้เวลาตั้ง7 เดือน นะ ถึงเวลาจับได้ ถ้าเกิดว่ามีนกมากินเยอะๆ ปลาก็เหลือน้อย จับได้น้อยขายได้น้อยก็ขาดทุน ตอนนี้เกษตรกรเนี่ยอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะ ก็เริ่มถอยลงไปละ จากเคย เลี้ยงกันเนี่ย เยอะตอนนี้ก็ ทุกปีก็เริ่มทยอยกันเพราะขาดทุนกันนะ แต่ทางส่วนราชการก็ช่วยเหมือนกัน ที่ผ่านมานั้น เป็น อะไรอ่ะ ผู้ว่าเขา ว่า ให้เป็นภัยพิบัตินะ ประกาศเป็นภัยพิบัติแล้วก็ ช่วยเหลือได้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลก็ช่วยเหมือนกัน ช่วยมาดูแลว่ากระชังของใครเสียแล้วเท่าไหร่ปลานั่นนอกเท่าไหร่เนี่ย ทางอบต.หรือว่าเทศบาลก็ส่งรายงานเข้าสู่จังหวัด จังหวัดก็ ดำเนินการ ประกาศเป็นภัยพิบัติก็ได้เงินกันนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะ